นะฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับรายการคลิปต่อชั้นนั่นเองวันนี้จะมาเล่น Skywars Serve บ้าบ้าบอบอ Unit Club นั่นเองนะฮะ Unit Club แบบนี้ดีกว่าแบบนี้พังยากนะชุดเกราะเต็มตัวเรียบร้อย นะก็อันนี้มาทำไมฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ก็ไม่ได้มาทำกับดักอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็แค่มา เล่นเอากะเอาค่าเยอะอย่างเดียว เออ เก๋กันเนาะ เออ เดี๋ยวลื่นนะฮะ เดี๋ยวลื่น เขาตีกันตกนะ ผมก็ไม่ค่อยจะเก่งอะไรมาก พี วี พี ไม่เก่งเลยแหละ เอาง่ายๆ อืม เจอเหยื่อแล้วฮะ พี พี ก็ไม่เก่งนะ แล้วคนที่โดนผมตีก็อย่ามาหาว่าผมโปรนะฮะ ก็คือผมโหดเองนะฮะ ผมก็ เป็นลาดดีกว่า กลัวตายมากเลยตอนนี้ โอ้ไม่ <laughs> no bitch stupid fucking oh stupid fucking oh stupid fucking มันจะปาสโนบอลไหมเนี่ย โหดกลัวเนี่ย โอ้จะตายแล้วฮะ จะตายแล้วฮะ ผมไม่ไหวฮะ ผมไม่ไหว เออกลัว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  ตกไป <laughs> โคตรควายอะบอกเลย คือเดี๋ยวผมลงทางนี้เดี๋ยว โอ้ เกือบ คุณผู้ชม เออ เกือบตาย เกือบตายแล้วฮะ โอ้ ดาบเหล็ก สวัสดีดาบเหล็ก น่าจะเต็มตัวแล้วมั้ง เหล็กอะ โอเค เหล็กเต็มตัว เจอคนแล้ว เดี๋ยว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  เราจะตายแบบธรรมดาไม่ได้ โอเคฮะ เขาอยู่ไหนอะ อยู่นี่หรือเปล่า bitch อืม ทำการทรมานเขานะฮะ เฮ้ <laughs> โอเคไหลลงไปเรียบร้อย อาหารก็มีทำไมไม่กิน รีบกิน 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 รีบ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 เพิ่มรีบรีบเพิ่ม ไม่จะตายอย่างทรมานนะฮะ อืม ทำไมไม่ตาย เริ่มเพิ่มเร็วๆสิ เดี๋ยวตาย ถ้าขึ้นมาผมตายแน่นอนเลย ดูเลือดดิ ดูเลือด เดี๋ยวสามคนละ อีกคนนึงอยู่นู่น หืม ชุดเพชร เอ็นไหม น่าจะไม่เอ็นนะฮะ ท่านผู้ชม ก็เนียนนะฮะ ตัวเป็ดฟาเก้ง อันนี้ก็มีทำไมไม่บอก โอเค อ๋อ อันนี้ก็มี เอ้า เรามาอยู่ไหนอะ เสียงแวบๆ อืม เอ้า เอ้ย เอ้ย อยู่ไหน <laughs> ใจตกนะเนี่ย ตอนนี้ใจตกมาก มันจะต้องทีม ไม่ทีมก็เขาก็กำลังบู๊เลยนะฮะ บู๊เลยนะ โอเค บู๊ลงไปเลยฮะ ลงไปเลยฮะ อือหือ เรียบร้อย อ้า นี่มันแท็บนี่หว่า
บอลอาบน้ำได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ